บ่เป็นหัวหน้าจ้างก็บ่ได้บ่ายไม่เขา
เอามันว่าจังสันว่าจังสัน
ไปเป่าพอวี่อยู่ 3-4 ปีผมได้นี่
เป่าก็ได้ซับเป่าแล้วอันนี้ไม่ตัวละแสนฟ้าผมได้เนี่ย
แสนกว่าก็ได้ซ้ำนี่ละอันนี้ออกมาให้อย่างนี้นะออกมาให้อย่างหนึ่ง
เอา ช่วงนี้เป็นช่วงการกุศลก็ค่ะ
ครับ
อ๋อ
เป็นช่วง น้องๆแดนเซอร์ศิลปินสีออกไปเทปัจจัย
ออกไปแพร่เงินค่ะ
อ่า
น้ำพีน้ำนอง
อ๋อ
รวมสั่งบุญสั่งกุศลน้ำมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์ครับ
ค่ะ เมนเพราะว่า ปีนี้บอด เฮากำลังสร้างโบสถ์สร้างศาลาอยู่ที่บ้านเกิดเพิ่นนะคะให้พ่อแม่พี่น้องร่วมบุญร่วมกุศลน้ำกันเด้อมีหน่อยทำหน่อยมีหลายทำหลายครับพี่น้องแต่ว่าอย่าต่ำกว่าพุละลอยกันแล้วกัน
ครับ เอา ไหนคือว่าตามกำลังศรัทธา
ตามกำลังศรัทธาแบบ บังคับ
โอ้ยเนาะ
อนุโมทนาบุญบอกบุญนะครับไปยังพ่อแม่พี่น้องเด้อได้ทำบุญร่วมสร้างศาลาการประเรียนหลังบักใหญ่
สาธุน้ำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เมนค่ะ
นะครับที่วัดบ้านเกิดบอสเพราะว่าศาลาหลังเดิมอายุ100 กว่าปีนะครับก็จะได้ไปสมทบช่วยกันสร้างให้แล้วเสร็จ
ค่ะ เมนค่ะ
ได้เป็นสถานที่นะครับให้ได้ใช้งานกันต่อไปในพระพุทธศาสนานะครับอนุโมทนาบุญไปยังทุกๆท่านด้วยนะครับ
พวกเอาเด้อน้องๆยางบ่ทัวบ่ถึงพวกเอาเด้อพี่ขาน้องขาเอาอันประกาศจากนี้เด้อบางหันฉันเห็นน้องๆ
ว่า
บางกลุ่มเนาะถือเหล่าวนอยู่หลังเวทีเพิ่นสิยืนเท่าใดบ่ ยืนแก่นั่นยืนแก่นี่บ่ได้เด้อค่ะขอให้พี่น้องน้องๆทำตามกฎทำตามระเบียบนะคะ
ครับ ทางในเขามีจำหน่ายนะครับ
แต่ว่ายื่นเข้ามาก็ได้ค่ะแต่ว่ามีคนขาปรับอยู่ทั้งสองฝั่ง
ไม่ได้ปรับซื่อๆเด้
เฮ็ดหยัง
หัวหน้าก็กินพร้อมอยู่แล้ว
โอ้ยเนาะขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมครับสำหรับรถกไก่คควาย3364หนองบัวลำพูครับกไก่คควาย3364หนองบัวลำพูขยับรถให้ด้วยนะครับขอบคุณ
อย่าว่า ค่ะ
ค่
มากๆคร
ระหว่าง
ะ
ับ
นี้ให้
ช่วงนี้ค่ะสิ
พระเอกนางเอกเรา
นำเพลงมาเตยระหว่างที่พี่น้องเฮ็ดบุญกันนะคะ
นี่ค่ะพี่น้อง
ขออนุญาตพ่อพ่อแม่แม่นำละกันเด้อน้องๆไป ร่วมแผ่ปัจจัยเนาะกะอาจสิความจักน้อยนะคะ ขออภัยไว้นำช่วงนี้วันๆน้ำกันค่ะกับพวกเฮานะคะ
ส่งต่อผลงานก่อนล่ำมวนค่ะปากอายหลายอีหลีส่งสู่ด้านหน้าเวทีสุขุมสุขค่ะ
นางเอกสาวเสียงเด็ดน้ำเพชรอุทุมพรและก็นางเอกสาวเสียงดีเชอรี่ปิยพรและก็ผู้ใดนะ พระเอกน้อยร้อยเมียเสกสรรประพันธ์ก่อน
ขอสายยากขอ
ผู้บ่าวจากอุดรธานีนี่ล่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ ออกสุงานบอกเปลี่ยนจากงานเลยส่วน
น้องนี่มักจะอายหลายข้างดอกอีหล
ป๊าดเสียงดีแท้
ี สมมุติน้ำต่ำทองไล่นะคะ
ทองเรือ
เรื่องล่ะ
เป็นนางเอกกับเป็นตลก
สามนี่ละ ว่าดีนะ มากแล้วว่าเธอ
ดีเนาะ
อีหลีค่ะพี่เลวา
คือดีเก่งแท้
ใกล้สวรรค์สันฟ้าขออาสาปีน ป้า
โอ้ปิ่นตำแท้
มันตอดเง่าเจ้าเด้อนั่น
เอาตี ขอให้ได้คู่อายใจ น้องบ่หวันกลัว หัวใจท้องเสียว ของนาง มอบให้พี่
เชอรี่
ยับไปอีก
ยับไปได้เยอะบอกมืออื่นจะได้ค่าโตบ่วันนี้
ดาวเจนชั่วชีวิต
ไปใส่แล้ว มาสูงครับแท้
เพื่อจุดบั้งไฟติ
รอยพันปี ของความอาย ใช่เคยอยู่ บ่เปลี่ยนแปลง อา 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 พี่เอ๋ย จวดค่ะ
เอาลูกป้อนน้ำกันเด้อพี่น้องครับ
ขอบคุณบอสด้วยนะคะ บายลายดี บายลายดี มันดังลีลาวดีถวายชีวิตแด่เรวตาถวายชีวิตแด่เรวตา บูชารักหมดใจ บูชารักหมดใจ ลำบากรากตำเพียงใด ขออยู่เคียงกายกับอายบ่ห่างขออยู่เคียงกายกับอายบ่ห่าง
หวังเป็นครูยอดเจอดาวแม่ของแม่อายนะเพื่อให้น้องห่างใจ วางใจได้เป็นผู้เคียงสองน้องก็ยังวางใจต่อใจไม่มาตั้งใจสู้เคียงผู้มายามเบียดกับแผ่นสันฟ้าบ่มียานสิ่งใด ขอแต่ได้เพียงที่เป็นพ่อแม่สิรอพันปีน้องบ่มียอมแอ บ
างอายหลายคักแน่ บางอายหลายคักแน่ อยากอยู่เป็นผู้ดูแลจนเฒ่าจนแก่บ่แปรผันใจจนเฒ่าจนแก่บ่แปรผันใจ ชาติใดขออยู่เคียงชาติใดขออยู่เคียงรองคู่นอนร่วมเรียงขอแค่เพียงอายเคียงกับนางขอแค่เพียงอายเคียงกับนาง
ถ้าใจไหลใจกันหนาวที่อายผู้เมียฝากมาลาน้องสักดินแม่นสีดินตีนใส่ใจปองบ่ได้เคยสุขสมเป็นสมจังใจ วันสลายเสียงน้ำตาได้เลยยามคำเอาแม่อายเว่าว่าเอาน้องไหลหนีคุณค่านี่ว่าสองที่ได้เคยชอบน้ำน้องที่เขาบอก อยู่ข้างเคียงอาย ขอบคุณรางวัลน้ำใจค่ะ
ส่งต่อข้อมูลกับพระเอกหนุ่มคนขยันเสกสรรประภัสกร
ขอบคุณครับ ตายคงน้องเป็นประจำผู้สาวชุดดำที่เดินสบายแดง แต่เมื่อตะวันสิ้นแสงน้องจองตำแหน่งโต๊ะข้างเวทีฟังเพลงน้องฟังจนสิ้น รอยชีวิตเต้นตามดนตรีเพื่อนกับพี่น้องเป็นแบบนี้เขาบอกว่ามีคนทำช้ำใจ สปายออกแสงแดงดินมาเพื่อชีวิตเล่นเพลงอีสไตล์ สติงลูกทุ่งหมอลำโบรักสีดำต่อเลยคนลำใหญ่ มอเตอร์ไซค์ห้างเดินเข้าไปรักเขาทำไมจบด้วยน้ำตาหมดแดง เอาขอเสียงพี่น้องบันบอลได้ไหม ขอบคุณครับ บอยน้องเต้นละออกแง่งดีดดอง ดีดดองละดีดดอนดีดดองเต้นน้องแถวหน้าพันบอกให้ยันผู้อื่นเห็นเต้นละเป็นแค่เจ้าผ่านเวทีเดินเข้าน้ำดนตรีมาจากฟังเพลงสู่